คุณแม่ขอด้วยเพชรหน่อย
รักใคร
รักแม่
แค่ไหน
แค่ที่สุดในโลกเลย
จริงไหม
กิน
รักใครอีก
รักแม่
รักใครอีก
อันนี้พูดได้ไหมแม่อันนี้พูดได้ไหม
อันไหนพูดไม่ได้อะ
อันนี้พูดไม่ได้แม่ คุณแม่ดูอันนี้พูดไม่ได้
เหรอ
อันนี้พูดไม่ได้ คุณแม่นี้ พูดไม่
หวยออก เลข ได้เลขยัง เลข รางวัล เลขท้าย2ตัวงวดประจำวันที่ 1 กันยาเลขที่ออก เลขที่ออก เอางั้นไม่ต้องดูแล้ว iPad เลขที่ออก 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 ไม่บอกอีก
คุณแม่ดู มันตาเด่น